สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับ วิญญาณที่อยู่คนละศาสนา กับผู้ที่พบเห็นนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ คุณนุ้ยครับเป็น หญิงสาวชาวขอนแก่นนะครับ ทีนี้เมื่อเรียนจบก็ได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพ สถานที่ทำงานของคุณนุ้ยเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากแถวแถวรามคำแหงนะครับ คุณนุ้ยก็เลย ไปเช่าคอนโดเช่าห้องอยู่แถวนั้น หาอยู่หลายวันครับ กระทั่งได้คอนโดที่หนึ่งที่เขาติดประกาศไว้ตามเสาไฟฟ้านะครับ ว่ามีห้องให้เช่าในราคาที่ไม่ถูกหรือว่าไม่แพงจนเกินไป และคุณนุ้ยเนี่ยก็เลยไปดูห้อง กับทางเจ้าของนะครับ ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลย ประมาณว่าแบกกระเป๋าเสื้อผ้ามาก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์เบื้องต้นพวกตู้เตียง พวกเครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้มีครบเลยแล้วห้องก็สะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างด้วย สอบถามกับทางเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุที่ปล่อยเช่าเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าของเขามี คอนโดอยู่หลายที่นะครับ ซื้อเอาไว้หลายที่ค่อนข้างมีฐานะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะซื้อแล้วก็เอามาปล่อยเช่าแบบนี้แหละไม่ค่อยจะขายนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าของเขาก็เป็นอดีตข้าราชการเมื่อเกษียณแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยปล่อยซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าอย่างนี้ดีกว่า ชั้นที่คุณนุ้ยอยู่เนี่ย เป็นชั้น 6 นะครับ แล้วก็มี ประมาณ 10 กว่าห้อง สิ่งที่ทำให้คุณนุ้ยลำบากใจในช่วงแรกเลยคือ ทั้ง 10 กว่าห้องนั้นน่ะเป็น ชาวอิสลามทั้งหมดเลย นะครับ ก็จะผู้หญิงก็จะคลุมผ้าฮิญาบนะครับ แล้วก็ผู้ชายเขาก็จะมีหมวก แต่ว่าเมื่อ คิดดูแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ไป ทำความวุ่นวายให้เขา เขาก็ไม่ เขาก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้เรา คุณนุ้ยคิดแบบนั้นนะครับ ทีเนี้ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันแปลกก็คือ พอ ลูกบ้านหลายๆห้องเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนมาเช่าห้องก็คือมีคุณนุ้ยเนี่ยเช่าห้องเนี่ยแล้วก็เป็นไทยพุทธด้วยเนี่ยเขาก็มองคุณนุ้ยด้วยสายตาแปลกๆนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณนุ้ยคิดก็คือเอ๊ะหรือว่าเราเป็นชาวไทยพุทธแล้วมาอยู่ท่ามกลางคนอิสลามคนมุสลิมเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบใจก็ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคุณนุ้ยก็กล่าวว่า คงจะได้เจอหน้ากันก็แค่ตอนเข้าออกคอนโดแค่นั้นเพราะส่วนใหญ่แล้วเมื่อเลิกงานหรือว่าวันหยุดเนี่ยคุณนุ้ยก็ไม่คิดจะออกไปไหนนอกจากอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับ แล้วกับข้าวกับปลาเนี่ยก็ซื้อกลับมากินที่ห้องเอาไม่ต้องไปทำ เพราะบางอย่าง กับข้าวบางอย่างมันมีกลิ่นหรือว่ามีรสจัดหรือมีส่วนผสมในสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยคุณนุ้ยก็ไม่อยากจะทำความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน แต่สายตาแปลกๆที่มีคน ทั้งชั้นเนี่ยมองคุณนุ้ยเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับบางครั้งคุณนุ้ยก็ ทนไม่ไหวก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า ตัวเองทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า ปรากฏว่าคนที่มองเนี่ยเขาก็ไม่บอกนะครับก็แค่ เลี่ยงไปซะไม่คุยด้วยด้วยซ้ำ คุณนุ้ยก็เอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ยเริ่มอึดอัดละจากแต่แรกที่คิดว่า เรามาอยู่ในชุมชนนี้มาอยู่ในแถบเนี้ยมันใกล้ที่ทำงาน แล้วก็แต่ละคนก็เป็น ผู้ใหญ่ไม่ใช่นักศึกษาก็คงจะไม่มีเรื่องให้มันน่าปวดหัวกลับกลายเป็นว่าถูกกดดันจาก สายตาแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือกลิ่นอายของความไม่เป็นมิตรนะครับทำให้คุณนุ้ย คิดหนักเลยไตร่ตรองว่าจะอยู่ต่อดีไหม ไอ้ครั้นจะออกเนี่ยก็ออกไม่ได้นะครับเพราะว่าสัญญาเช่าที่ทำกันไว้เนี่ยคือ1ปี ก็คือกะว่า ห้องมันสวยนะครับห้องมันดีแล้วก็ราคาไม่แพงก็เลยเช่ายาวๆไปเลยมันใกล้ที่ทำงานด้วยอย่างที่ว่า แต่ความกดดันที่มันได้รับมาเนี่ยมันก็ทำให้คุณนุ้ยเนี่ยไม่มีความสุขในการอาศัยอยู่ แต่คิดกลับไปกลับมานะครับก็ช่างมันเถอะ ก็แค่สายตาเขาไม่ได้มาชี้หน้าด่าหรือมาทำร้ายร่างกายเราเราก็แค่ไม่ไปยุ่งกับเขาช่างมันนะครับก็แค่ออกจากห้องเดินไปที่ลิฟต์ลงไปแล้วก็ทำงานตอนเย็นก็รีบกลับเข้าห้องเท่านั้นเมื่ออยู่ในห้องเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีเนี้ยมันไม่ได้จบลงแค่นั้นครับ เพราะว่าพออยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยคุณนุ้ยรู้สึกว่า ในห้องมันมีบางอย่างที่มันผิดปกตินะครับ ครั้งใดก็ตามที่คุณนุ้ยเนี่ย ซื้อของมาทำชาบูนะครับทำชาบูกินในวันหยุดเนี่ย มันก็จะมีพวกเนื้อหมูพวกหลายๆอย่างนะครับ พวกคนไทยพูดนะเนาะก็กินได้แทบทุกอย่าง คุณนุ้ยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นำหมูเข้าห้องเนี่ย มันจะมีปัญหาคือคุณนุ้ยเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายตัวนะครับนอนกลางคืนหลับๆตื่นๆรู้สึกร่างกายเนี่ยมันเจ็บเหมือนถูกทำร้ายหรือบางครั้งก็หายใจไม่ออกตอนแรกเนี่ยคุณนุ้ยคิดว่ามันเป็นเพราะว่า อากาศในห้องมันไม่ถ่ายเทหรือเปล่าก็ลองปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศก็แล้วหรือว่าปิดเครื่องปรับอากาศเปิดพัดลมแล้วก็เปิดประตูหลังห้องเอาไว้ก็แล้วมันก็ยังเป็นอยู่แบบนั้นแต่ว่าถ้าวันไหนที่ทำกับข้าวหรือมีกับข้าวที่มันไม่มีส่วนผสมของเนื้อหมูเลยเนี่ย ไม่มีปัญหาครับอยู่ได้แบบปกติหลับสบายตื่นเช้าสดชื่นสดใสนะครับแต่ถ้าวันไหนที่มีส่วนผสมของเนื้อหมูก็จะมีอาการอย่างที่บอกหนักๆเข้าคุณนุ้ยก็ไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าคิดว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมัน กำลังมีปัญหาเรื่องปอดเพราะว่าหายใจไม่สะดวกแต่ปรากฏว่าไปตรวจปุ๊บเนี่ยสุขภาพดีทุกอย่างครับยกเว้นบริเวณลำคอที่มีร่องรอยถูกกดทับ จากของหนักบางอย่างซึ่งมันจะมีอาการปวดนะครับแล้วก็เคล็ด พอไป ให้คุณหมอตรวจเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีรอยฟกช้ำนะครับแล้วก็เส้นเลือด แถวๆบริเวณลำคอเนี่ยมันก็เหมือนถูกกดทับนานแล้วมันส่อแววมันจะแตก คุณนุ้ยก็งงแล้วครับเพราะว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นเพราะการนอนผิดท่าได้ หรือว่าจำได้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกทำร้ายหรือว่ามีของหนักๆร่วงใส่แต่อย่างใดเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนั้นเนี่ยคุณนุ้ยก็ กลับจากโรงพยาบาลก็ไปซื้อของกลับมาทำกับข้าวอีกเนี่ยแน่นอนว่า หมูสามชั้นเป็นอะไรที่อร่อยมากถ้าเอาไปทอดเอาไปผัดนะครับคุณนุ้ยก็ซื้อมา1กิโลแล้วก็ไปใส่ตู้เย็น จังหวะที่เปิดประตูเข้าไปเนี่ย ในห้องมันมีกลิ่นเหม็นเน่านะครับเหม็นมากๆเหมือนมีซากสัตว์ตายอยู่ในห้องเลย มัน พุ่งเข้ามาปะทะจมูกคุณนุ้ยแวบหนึ่งแล้วก็หายไปก็งงว่าเอ๊ะข้างห้องเขาทำอะไรหรือเปล่ามันมีกลิ่นเน่ามาจากข้างห้องหรือเปล่านะครับแต่ว่ามั่นใจว่ากลิ่นนั้นมันฟุ้งมาจากในห้องแต่มันแค่แวบเดียวแล้วมันก็หายไปก็เลยไปสำรวจดูตามฝ้า เพดานนะครับทั้งในห้องน้ำด้วยหรือว่าตามซอกตู้ซอกเตียง มันก็ไม่มี หนูหรือว่าจิ้งจกตายแล้วก็เกิดเน่า ก็แปลกใจนะครับแต่ก็รู้สึกไม่ดีละเพราะว่าในจังหวะที่มันได้กลิ่นเน่าเนี่ยขนหัวเนี่ยลุกวูบเลย ก็เอาหมูออกมาหั่นนะครับระหว่างนั้นก็คุยกับเพื่อนไปด้วยโทรศัพท์คุยกับเพื่อนก็คือเอาโทรศัพท์แนบหูแล้วก็หั่นหมูไปด้วยนะครับทีนี้กำลังคุยกัน ในเรื่องสัพเพเหระต่างๆมากมาย อยู่ดีๆเพื่อนก็ถามว่าแกว่าอะไรนะครับคุณเนยก็บอกยังไม่ได้พูดอะไรเลยฉันก็ฟังแกพูดอยู่ เพื่อนบอกว่ามีเสียงได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยก็มั่นใจแหละว่าเป็นคุณนุ้ยเพราะว่าคุณนุ้ยอยู่คนเดียวนะครับ ไล่ให้ออกไปนะครับแต่ว่าได้ยินในโทรศัพท์คุณนุ้ยไม่ได้ยินนะครับแต่เพื่อนคุณนุ้ยได้ยินบอกว่าให้มันออกไป บอกแบบนี้เป็นเสียงดุๆด้วย เพื่อนคุณนุ้ยก็ยังคิดว่าคุณนุ้ยแกล้งนะครับส่วนคุณนุ้ยเนี่ยก็คิดว่าเพื่อนแกล้ง ก็บอกว่าไม่เอานะไม่เล่นแบบนี้นะฉันรู้สึกไม่ดีคุณนุ้ยบอกแบบนี้นะครับเพื่อนก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้ แวะมา เดี๋ยวไปทำบุญกันก็คิดแบบนี้นะครับก็คิดไปต่างๆนานานั่นแหละหลังจากนั้นเนี่ยพอหั่นหมูเสร็จก็ทำกับข้าว แล้วก็ ทานอาหารอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วก็นอน นอนยังไม่ทันหลับเลยครับ รู้สึกว่ามีมือเย็นๆเนี่ยมาจับที่ข้อเท้า ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ย ไม่ได้ห่มผ้าให้มันคลุมทั้งตัวนะครับก็เลยพยายามหดขาเข้ามาในผ้าห่มแต่ปรากฏว่าหดไม่ได้ครับพอหดปุ๊บถูกกระชากกลับตอนนี้เรารู้แล้วก็มั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่แน่ๆมันมีคนจับข้อเท้าคุณนุ้ยอยู่ก็เลยผงกศีรษะขึ้นดูนะครับมองเพราะห้องเนี่ยก็ไม่ได้ปิดไฟทั้งหมดเปิดตรงไฟห้องน้ำไว้เป็นคนกลัวความมืดภาพที่เห็นคือเป็นผู้หญิงที่สวมชุดแบบอิสลามนะครับก็คือผ้าฮิญาบคลุมแต่ว่าหน้าตาเขาน่ากลัวมากนะครับ กระชากคุณนุ้ยลงจากเตียงแล้วก็ลากไปที่ประตูห้องนะครับพอลากไปก็เหวี่ยงคุณนุ้ยชนประตูดังโครมแล้วก็ไล่ให้ออกไปออกไปจากที่ของกูพูดแบบนี้นะครับแล้วก็หายไป ตัวคุณนุ้ยเนี่ยเมื่อถูกลากชนไปที่ประตูแล้วเนี่ยก็นั่งงงอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมหรือว่าตัวเองเผลอหลับแล้วก็ฝันไปแล้วก็เกิดละเมอจนกระทั่งเดินมาที่ประตูด้วยตัวเองนะครับแต่เมื่อเปิดไฟดูเนี่ยปรากฏว่าที่ข้อเท้าเนี่ยมันมีรอยมือบีบจนช้ำเลยนะครับแดงเป็นจ้ำเลยตัวคุณนุ้ยเป็นคนผิวขาวด้วยมันก็เลยเห็นชัด ก็เลยชักไม่ดีแล้วล่ะคิดแบบนี้ เพราะว่าอยู่ดีๆมา ไม่รู้มาก่อนว่าในห้องเนี่ยมีผีคิดแบบนี้นะครับ ก็เลยโทรไปหาเจ้าของในตอนนั้นเลยถามเจ้าของว่าพี่คะในห้องเนี่ย มีผีมีวิญญาณเคยมีคนตายหรือเปล่าหนูเจอแบบนี้แบบนี้ทางเจ้าของห้องเขายืนยันนะครับว่าไม่มีห้องพี่ไม่เคยมีใครตายน้องจะไปสืบไปถามดูก็ได้ไม่มีใครตายแน่นอนแต่คุณนุ้ยก็ยืนยันว่าเจอแบบนี้มานะครับ ทั้งคู่ก็ต่างก็ยืนยันในความเป็นจริงของตัวเองทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณนุ้ยก็เลยโทรหาเพื่อนกลางดึกคืนนั้นเลยเพื่อนก็มาหา ขณะที่เพื่อนมาหาเนี่ยคุณนุ้ยก็จะต้องลงไปรอรับเพื่อนที่ข้างล่างนะครับที่ชั้นล่างก็เปิดประตูออกมาก็พบกับ ข้างๆห้องซึ่งเขาได้ยินเสียง เอะอะของคุณนุ้ยที่คุยโทรศัพท์แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ได้ยินเสียง โครมครามนะครับก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคุณนุ้ยก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับคนที่อยู่ข้างห้องก็คือคนที่หนึ่งในคนที่มองคุณนุ้ยด้วยสายตาไม่เป็นมิตรนั่นแหละทีเนี้ย พี่ผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวลงไปคุยข้างล่างก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวจะส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเอา พอลงมาข้างล่างเนี่ย พี่คนนั้นเขาก็เลยบอกว่า ปกติแล้วเนี่ย ห้องเนี้ย คนที่มาอยู่ถ้าเกิดเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันเป็นอิสลามเหมือนกันเนี่ยอยู่ได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดเป็นไทยพุทธมาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งที่ เจ้าของห้องเขาปล่อยเช่านะครับแล้วก็มีผู้ชายมาเช่าเป็นผู้ชายชาวอิสลามนี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตามกฎของศาสนาเท่าไหร่เขามีการเล่นคุณไสยมีการใช้ วิชาอาคมแล้วก็มีการเลี้ยงผี แล้วพออยู่ดีๆเขาออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเอากลับไปด้วยไหมเอากลับไปทั้งหมดไหมนะครับดวงวิญญาณหรือว่าของที่เขาทำไว้เนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้ แต่คนที่เป็นอิสลามมาอยู่ห้องเนี่ยไม่เคยเจอเลยแต่ถ้าเป็นไทยพุทธมาเนี่ยไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เต็มที่ก็ครึ่งเดือนแค่นั้นหรือเดือนหนึ่งเนี่ยเต็มที่สุดแล้วก็ต้องออกไปนะครับทางเจ้าของห้องเขาก็ พยายามจะ หาคนที่เป็น ไม่ใช่คนพุทธมาเช่าเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหา อีกอย่างนึงเจ้าของห้องเขา ปกติแล้วเวลาเราไปเช่าหอไปเช่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการจ่ายมัดจำอยู่แล้วนะครับแต่พออยู่ได้ไม่ครบตามสัญญาเนี่ยเขาก็จะไม่คืนมัดจำให้มันก็จะมีกรณีที่ทางผู้เช่าเนี่ย ไม่ยอมนะครับมีปัญหา ก็เลยเจ้าของห้องก็เลยไม่อยากให้ คนพุทธเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ยินมาก็คือคนพุทธเนี่ยอยู่ไม่ได้ ก็มีแต่ว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นคุณนุ้ยถึงเช่าได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าถูกชะตากันหรือเปล่าไม่ทราบได้คุณนุ้ยก็ถามว่าแล้วมันมีผีมีคนตายหรือเปล่าพี่ คนที่อยู่ห้องข้างๆเขาบอกไม่มีนะไม่เคยมีคนตายพี่เขาอยู่มาตั้งแต่ช่วงที่คอนโดสร้างเสร็จใหม่ๆเลยเพียงแต่ว่าปัญหามันเกิดจากนั่นแหละผู้ชายคนนั้นที่เคยมาเช่าห้องอยู่แล้วก็มีการ ทำคุณไสยมีการเล่นของเนี่ยเป็นเหมือนหมอผีของชาวไทยพุทธนะครับ ทีเนี้ย ในทางศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่ได้ให้ นับถืออะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาก็อาจจะทำผิดกฎก็ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนักนะครับแต่ว่าคุณนุ้ยบอกว่า พอไปตรวจดู ที่ห้องจริงๆเนี่ยที่หลังตู้นะครับ ตรวจดูทุกอย่างเลยที่มันขยับเขยื้อนได้สามารถเคลื่อนที่ดูได้เนี่ยตรงผนังตรงหลังตู้เนี่ยมันก็จะมีการเขียนอักขระที่เป็นภาษา อิสลามภาษาอะไรของเขาอ่ะเขียนไว้หลายที่เลยหลายมุมเลยในห้องนะครับซึ่ง ก็ได้ให้พี่ห้องข้างๆเนี่ยเขาก็อ่านให้ฟังเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนบทสวดบูชา พวกซาตานพวกอะไรพวกนี้นะครับ คุณนุ้ยก็เอ๊ะเราจะทำยังไงแก้ยังไงถึงจะหายตัวของพี่ที่อยู่ข้างห้องเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอยู่2วิธีอ่ะคือ1ก็คือไปหาหมอผีไปหาคนทรงของอิสลามมาแล้วมาแก้ให้ได้กับอีกวิธีหนึ่งคือทำเหมือนคนพุทธที่เคยมาเช่าห้องอยู่ก่อนหน้าเนี้ย ก็คือย้ายออกไปก็แค่นั้น ทีเนี้ย พอเป็นแบบเนี้ยคุณนุ้ยก็เลยขอความช่วยเหลือจากพี่เขานะครับสุดท้ายก็ได้มาจริงๆก็เลยโทรไปบอกเจ้าของห้องว่าจะมีการทำพิธีแบบนี้แบบนี้นะเพราะว่าคุณนุ้ยเนี่ยเจอเรื่องไม่ดีมานะครับทางเจ้าของห้องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ถ้าทำแล้วสบายใจแล้วคุณนุ้ยอยู่ได้ก็ทำไปนะครับมันไม่ได้ทำให้ห้องเสียหายอยู่แล้ว หลังจากทำพิธีแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันหายจริงๆครับคุณนุ้ยสามารถอาศัยอยู่ที่ห้องนั้นได้ แล้วก็มารู้ทีหลังครับว่าสายตาที่เขามองด้วยความไม่เป็นมิตรอะไม่ใช่ว่าเขาจงเกลียดจงชังอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขามองแล้วเขาสงสัยว่าเป็นคนพุทธเหรอแล้วจะอยู่ได้อีกนานไหมเขาไม่ค่อยอยากให้ มีการเปลี่ยน หน้าผู้เช่าบ่อยนะครับก็อย่างว่าแหละเพื่อนบ้านกันนะเนาะมันก็ต้องคิดถึงในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนถ้าคนที่เช่าอยู่นะอยู่นาน ก็ อย่างน้อยก็จะได้สนิทสนมวางใจกันได้แต่ถ้าเปลี่ยนผู้เช่าบ่อยเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่มาเช่าใหม่เนี่ยจะนิสัยเป็นยังไงเขาจะเป็นคนดีไหมนะครับนั่นก็เลยมีการมองโดยที่ ทำให้คุณนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่เป็นมิตรเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยดีนะครับคุณนุ้ยก็สามารถอยู่ที่นั่นมาได้เป็นปีแล้วก็ไม่ได้ย้ายออกไปไหนเลยนะครับจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็ เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านทั้งชั้นไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่คุณนุ้ยคิดว่าสวดมนต์ก็ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าทดลองแล้วสวดมนต์เอาพระมาไว้แล้วก็กันไม่ได้นะครับอย่างว่าเลยเนาะผีต่างศาสนาก็เพิ่งจะรู้ว่า พระเครื่องของเราเนี่ยไม่ได้มี ฤทธานุภาพสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจได้ทุกศาสนาเสมอไป และนี่ก็เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องราวของคุณนุ้ยที่ผมนำมาฝาก ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้หากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกหรือว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนอยากฟังผีอะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะหาข้อมูลแล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ